เดี๋ยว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  อ่อนค่ะเลย นี่มานะ
มันบ่เยอะแล้วเฮ็ดแฮงกับเหมือน
กับสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเนาะสบายดีตอนเช้า มื้อนี้ Larnoy กับเบาดิ่งพากันมาไห้กับสาวตุลาแน่ ว่าสิออกไปหนข้าวทุกคนเลยแล้วพัดฝนตกมื้อเช้านี้นะฝอยๆมาแล้วข้าวบ่ทันได้แห้งปานเลย เฮาก็เลยว่ามาไห้บางทีก็ตอนแลงพุ่นละจะหนบางทีก็ตอนเที่ยงหน ฝนฝอยเชื่อแล้วล่ะข้าวเฮาก็ซุม พากันมาแกว่งเบ็ดทุกคนเลย ซื้อเยอะเฮือบ่ดิ่งวานนี้ แล้วมื้อนี้นะมาแกว่งเบิ่ง Larnoy ก็สิเลาะหาหน่อไม้บงตามแคมผายเฮานี่พร้อม หามื้อแกงกินตอนง่าย เฮาดิ่งอยู่พู้น เจ้าตุลาก็จักไปทางลือล่ะอยู่ทางตื้อพู้น ตุลาน่ะเอากระตุกก้อก้อเอา ไปทุกคน ไปเบิ่งบอดิ้งว่าบอดิ้งสิมานบ่มื้อนี้นะถ้าลุ้นนำกัน บอดิ้งตึกเบ็ด ตกปลายามเช้า กะเจ้ามาแกว่งนะได้เด้อทุกคนแบบเบ็ดกะเจ้าคักหั้นนะ กะเจ้ามาแกว่งนะบ่าวเว้า ปลาโคปลาสุดกะเจ้าได้นะแบบ กะคือว่าเลยทุกคนให้เฮาอยู่ป่าอยู่ดงคนก็บ่ได้สู่มานะบ่าวกะ ช่วงนี้ก็มาเกี่ยวข้าวปรับมาก็เห็นเขาแกง อยู่พี่จะบ่ได้ปล่อยปลาจะเป็นหนองปลาธรรมชาติ มาฟักนะบ่าวปุนะเป็นหลายอยู่เลยทุกคน นะบ่าวว่านะตะเก้าน่ะหลายกว่านี้ตะดูตะลาดอยู่เมากระตุกกระเตาอยู่แล้วหลังจากเขามาแกว่งเวทแล้วล่ะ บ่เห็นมาฟักกะเฮ ยังเหลือเท่านี้ละ ยินเพิ่นจมมาลาบมะเร็งเสียมื้อนั้นนะว่าเขาลักเอามาฟัก นะมาอีเดียฝนนะฝอยๆมาเลยทุกคน ป่ายะโรงเฮานี่กะ ถ้าผู้เลอมาตึกอยู่ตึกกินสู่ครอบครัวซื่อก็บ่ได้เว้าพี่เลอทุกคนเอ้ยหาอยู่หากินธรรมดานะ อันนี้แหละกะเจ้ามาตกเบ็ดตกป่านะเอามือขายพี่น้อง หาขายเฮากะบ่เยอะหาปานเลยแหละ ถ้าหากินซื่อ แบบตึกเมื่อกินซื่อๆนะบ่ได้หาขายนะผู้เลออยู่มาตึกก็มาได้เฮาก็บ่ได้โหงดอก อันนี้แหละกะเจ้ามา ตอนนั้นนะมื้อนั้นกันนะบ่าวเห็นทุกคนแต่ก็บ่ได้เว้าหยัง ก็เจ้ามาแกว่งเบ็ดนะได้บากหลายๆหนึ่งป่านะเครื่องทงเงงแล้วก็เอามือแล้วพาเห็นไปขายในตลาด แบบนี้ได้ทุกคนบ้านละน้อยนะมีแต่ส่วนหลายอะเว้าอันเอาตรงๆก็คือรักของกันทุกคน ถ้าหาอยู่หากินซื้อเฮาก็บ่ได้เว้าไปเลยดอกอันนี้นะหาขาย หนูกินนี่นะปลาโค ถ่ายบ่ทันแต่กระโดดเห็นว่ากระโตมันขลายขึ้น
แทง
บ่ลิงแกว่งลงไปกินนี่นะ เป็ดลิงเป็ดเอาเยอะปลาโคนะลิง
เฮ้ยรับมัน โอ้ยหายดิอันนั้นห้องนะ รอพอแต่ว่าเข้าเลย ไปแล้ว ขาแบบหมับลงเลยเลยเห็นจะปืนท้องมั้ย มันดีนะนะ กัดกัดกระสู้กระสู้ กระสู้
แทนเบลลิงนะทุกคนโดยประมาณเลย แกว่งกันหลายบาทละ หอบหนอกแล้วแกงฟ้านั้นมาฟ้านี้จะโละถึงพ้นบันนี้นะ ตุลาได้มานบ่ตุลา
บ่มัน
สบายดีดู
สบายดีป้าลุงทุกคนวันนี้ชาตุรามาแกล้งเล็ดยุพาย
น่ะเบ็ดเพิ่นกะ บ่ได้อัน <laughs> บ่ได้มีเบ็ดแต่ได้คนเอาอันนี้
เอากระตุกเอ็ด
ป้อน้อยจับเจอน้อยสายนี่นะ
ใส่พี่อี
ไป
สูตรก็จะไปเชื่อขนาดกระเด็นแท้ๆอย่างบุเอามากิน
อืม บ่หมานจับเจอน้องมื้อนี้เนาะบ่ได้จักตัวเลยลิงเอ้ย เออๆๆๆกระจอกอยู่ไผเฮาก็มีอยู่แต่บ่หลายนะ
พอได้เดี๋ยวขึ้นไปครับ เรื่องหนักจะฝ่าไว้เนี่ย
หลังประฝามันแต่ชื่อละลิงไม่ไหล อ่อนคัก ตัวนี้ก็ ส้มเอาก่อน หน่อไม้ไหลบ่ยังมีไปเลย ได้แต่หน่อไม้บง ลมอุกๆมื้อนี้กะ อ่อนคักเลย หน่อไม้ลายโกนี่กะ อ่อนคัก มดก็หลายหลาย ตัวนี้ก็ ดงหน่อไม้อันนี้บ่แม่นแหนงทุกคน เนาะ ลายอุ้มอุ่ย หน่อไม้เฮาก็พอแกงละ มื้อบัดนี้บ่ดิ้งแกงเบ็ดก็บ่หมาน มื้อแกงหน่อไม้นี่ได้กินข้าวเที่ยง มื้อแล้วเฮ้ย สิบโมงละ มื้อนี้จะปิดเอาเห็ดโจร นั่นนี่นะไห้เท่านี้บ่อนโกงแล้วบ่าวโกงไว้ เห็ดบด เอามาแกงเส้นหน่อไม้ เอามาโบะมาซื้อแกงหน่อไม้ มีแต่เบื่อเนาะบ่มีมะ มีแต่ดอก ดอกกาว เกิด โอ้มาโบกอะ น้อยจับเจอ เห็นแล้วเห็นแล้ว มาอีก นี่มานั่นก็อยู่ละคูหั่น นะ อ่อนคักตัวนี้ บดยังเป็นกระต้อมน้อยอยู่ก็มีฮะ กำลังเตะ อันนี้ไรเขาก็ เอาไหมนะ งามดีพอดีแกง พอดีแซ่บซ้ำนี้เนี่ย นะอยู่เตอร์โหนนะ นะ ผู้ หู หูเห็นนะ ทุกคน หู เอากับไรกันไหนหู
เฮ็ดนี่ก็บ่ก็พวกกองไว้ที่เกิด
ก็ไว้ซื้อมันก็บ่มันบ่ได้ไหมบ่ได้งำกัน
มาเจอเพื่อนเอานะ
เมื่อกี้ขึ้นมา
เนี่ยจะเมืองเอา
นะมันกระเบอร์มาบ่เลยคือไปละ น่าอยู่เทิงนี่กะ
เนี่ยตาเนี่ยตา
รับไว้อย่ามื่นใช่ไหม
แล้วก็เบิ่นเฮ็ดแล้ว อย่างตายใช่ โอ้ยตายบัดนี้แหละไง บ่ได้ไปเกิดอยู่เชื่อละ ตายคือชอบเฮ็ดที่นี่แหละ
เอาเพต่างโปกไว้บ่ไหวลมพัดลมพัดและหอนแห้งเห็ดกระโบ บ่ได้เงินเปล่า ระวังโต๊ะหอนเห็ดสิได้ดิ
เป็นแม่เฮ็ดได้
เอา
มากองไว้แล้วก็หาเนี่ย
พน้าหน้าอยู่พีเนี่ย หน้าเห็ดนะ
แล้วมันบ่เยอะก็เฮ็ดแห้งกล่องอยู่
เอาลมพัดมัน
เอากระต่ามา เดินกระต่ามา
มีแต่ขี้ดินบริงเอา
อีอีหล่อ
อะ
มันเทผ่าไปแข่งให้คนเดอริ่ง มาเถอะ
เออ
หน่วยไปแข่งหมดเลย พอได้มัดมันเลยนี่ จัก เมื่อเราเอาไปแช่นะมันข้าวละ
แตงจุ่งก็
นะ
อืมอืม
ทีเด้อกระต่านะ
เออมันจุกผมไม่ได้แช่
เห็ดน้ำมันเยอะ
เฮ็ดเฮา
อีหยา
เลย
ได้หลายได้เลยทุกคน
ก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรมันมันถอนสัก
มาเลยไงล่ะ
อ๋อพี่โจ้พี่ เด็ดพอแล้วมือทำแล้วแล้ว
เขาจะเห็ดเพื่อน เออนั่นก็
อู้มีคนคิดหน้าไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเอาชิโร่โตนะ มันเต็มโตแล้ว อ่ะเอ้ยจ้าท่านนั้นกูโดนเข้าไปท่านเห็ดเนี่ย เห็ดมันเอาเนี่ย โอ้ ยังอยู่ไหน พอแล้ว
ขนาดบ่
ว่าซื้อพกซื้อไม่เอามา ซื้อ อืม
มันเอาเนี่ยเลย
อันนี้กูจะพุก ไป
บ่มานปลาทุกคนเอ้ยมาแกงเบ็ดกับไรจักโตบ่ลิงบ่มานเนาะมานี่เนาะ แต่มานเฮ็ดมานหน่อไม้ มาแกงเฮ็ดนี่แหละแกงหน่อไม้นี่ เฮ็ดก็ได้หลายเด้อทุกคนนี่ อืมหม้อแกงนึงบ่ได้นี่นี่
นะแม่มันจะได้ไผสู้ว่านนะฮักเอาโคกนะ มะมันนะ ป้าก็จะไผ่ให้นะ เมื่อวานแค่มึงแค่ป้าแค่เลย
ดอกงามๆพอดีแกงแซ่บๆ
ฮักเอาได้เลย
เต็มกระตา น่าบ่าวเหอะมือเสนับมือเหอะ อ้อยอันนี้นะ บ้านละน้อยมีแต่อ้อยนี่ทุกคนอ้อยน้อยบ่มีอ้อยอันยืน อ้อยอันอ้อยบ้านเฮาอ้อยธรรมดา ไก่ฟักไข่อยู่นี่ ห่างไข่นะบ่าว เอากระตา อาตุลามือบัดนี้พี่น้อง
ล่นก็ทำล่นแล้วอย่าง
ได้แล้วเห็ดนะ
ใช่หลายได้เห็น เดี๋ยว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 มาแล้ว ตาเฮ็ดนี่แหละสิ
ซึ่ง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 
ดีใช่ได้ได้โดนนี้โดนนี้หลายๆกระมู
ไปไปไปจังนี้จัง ไปไหว้จังบอกว่า
รถหนักซื่อดอถ้ารถบ่หนักนะเจอกว่านี้
เออ
มันคือเจอแล้วเขาไปซ้าย
เอ้าดินทรายเลยแม่นเฮเท่าเฮออนแต่กระตาแล้วบ่
แต่ว่าพกไปหลาย
เออคือบกแท้จ้าแม่นเฮแต่มันจะท้อนนะบ่จัก
โคตรมาหลับก็เห็น
<laughs> เออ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 
โอ้ยเจอยังขับรถสิขาเองเจ๊งเจ๊งกันแล้ว
เอ้ามันดินทรายเฮ้ย
เออ
อย่างนี้ขุมเด้อพอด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 
เออเออ